สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันในหัวข้อเรื่องข่าวดีเรื่องดีใดๆที่กำลังจะเกิดกับคนที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มาดูกันว่าคนที่เกิดวันพุธกำลังจะเกิดข่าวดีเรื่องดีใดๆนะคะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general reading ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูกันคนเกิดวันพุธช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้นะคะกำลังจะมีข่าวดีเรื่องดีใดๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใบแรก Page of Cup Page of Cup เป็นลักษณะของการที่คุณเหมือนกำลังจะได้เริ่มต้น ได้มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆกำลังจะมีคนดีๆเข้ามาเนาะ คนนี้เขาเป็นคน ถ้าไพ่ถ้วยมันเป็นลักษณะของเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่นะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเสน่ห์ อบอ้อมอารี เขาเป็นลักษณะของคนที่มีมีญาณสัมผัส มี sixth sense ด้วยเนาะ ไพ่ถ้วยเนาะ นี่มาดูกันต่อ ข่าวดีเรื่องดีใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย จะมีข่าวดีใดๆมาดูกัน อืม Two of Swords Two of Swords เป็นลักษณะของการโลเลไม่มั่นใจ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มีเรื่องให้ต้องคิด มันเป็นสองทาง ทางแยก <coughs> ทางเลือก แต่ตอนนี้ยังยังยังตัดสินใจไม่ได้ เหมือนยังเลือกไม่ได้เนาะ ดูกันต่อ อืม Eight of Swords ก็มา มาทั้งสองดาบ มาทั้งหนึ่งดาบเลย Eight of Swords เขาบอกว่า ไม่ว่าในการตัดสินใจใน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 เรื่องใดๆ ปัญหาในเรื่องใดๆ มันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณกำลังจะได้รับโอกาส กำลังจะมีการ เอ่อ มีสิ่ง มี เขาเรียกว่าอะไร มีความคิดที่จะตัดสินใจแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นน่ะปัญหานั้นกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเนาะ มาดูกันต่อ อืม โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การเงินคุณจะดีขึ้นอย่างมากเลย เป็น King of Pentacles เลย คุณจะมีความมั่นคงขึ้น มีจะมี เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่มีการวางแผนในเรื่องของการเงิน อย่างเข้มข้นมากขึ้นน่ะ เหมือนว่าคุณจะรู้จักการใช้เงิน ไม่สุรุ่ยสุร่าย รู้จักการเก็บเงิน รู้จักการออมเงิน และคุณเป็นคนที่มีเงินเยอะนะ ต่อจากนี้คุณกำลังจะเป็นคนที่แบบมีเงินเข้ามาเยอะ มีเงินเข้ามามาก และคุณจะ อื ม รู้จักเก็บหอมรอมริบอะ รู้จักใช้จ่ายเงิน ทำอะไรก็วางแผนละเอียดรอบคอบมากขึ้นในเรื่องของการใช้เงินเนาะ มาดูกันต่อ อืม Eight of Wands <coughs> Eight of Wands ไพ่หนึ่งไม้เนาะ เป็นลักษณะของการเริ่มต้น การเริ่มต้นทำงานใหม่ เริ่มต้นคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆได้ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของงานเนาะ Eight of Wands ไพ่ไม้เขาจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดเมษสิงห์ธนูเนาะ ไพ่ดาบเขาจะเป็นคนที่เกิดในธาตุลม เมถุนตุลกุมเนาะ มาดูกันต่อ คนเกิดวันพุธ อืม The Empress The Empress เขาเป็นลักษณะของไพ่ของราชินีเนาะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ ความสุข ความมั่นคงในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการเงิน ใครที่ทำงานอยู่คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ขยับขยายงานไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ การเงินของคุณจะมั่นคงขึ้น ความรักของคุณจะสุขสมหวัง เอ่อ ใครบางคนที่แต่งงานแล้วรอการมีลูกมีบุตร The Empress เนี่ยเขาคือไพ่ของความเป็นแม่ คุณจะมีลักษณะของความเป็นแม่สูง คือแบบ เอ่อ มีจิตใจดี อบอ้อมอารี เป็นลักษณะของคนที่มีเมตตา ลักษณะของความเป็นแม่ด้วยเนาะ ใครรอการมีลูกมีบุตร คุณมีโอกาสตั้งครรภ์เนาะ มาดูกันต่อนะคะ คนเกิดวันพุธความโชคดี เรื่องดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีใดๆที่คุณกำลังจะได้รับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มา อืม Wheel of Fortune กงล้อของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ ใครที่ตกงานอยู่คุณจะได้งาน ใครที่รอ รอในเรื่องของความรักชีวิตของคุณจะกำลังได้พบเจอกับรักที่เป็นพรหมลิขิตนะคะ คนเนี้ย คนที่จะเข้ามาเขาคือพรหมลิขิตที่ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหนุนนำให้คุณได้มาพบเจอกันนะ การงานของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณจะมั่นคงขึ้น งานกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เนี่ยมันมีลักษณะของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาตั้งแต่ The Empress แล้วอะ Wheel of Fortune ก็เหมือนกันนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ ขายบ้าน ขายที่ดิน หรือมีโชคจาก จากเลขที่บ้าน โชคจากที่ดินที่อยู่อาศัยที่คุณกำลังที่คุณอยู่ปัจจุบันเนี้ยเนาะ มาดูกันต่อ ว้าว มาดูกันต่อนะคะ คนเกิดวันพุธ ความโชคดีข่าวดีใดๆที่กำลังจะได้รับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มา อืม Nine of Pentacles ลักษณะของอัศวินถือเหรียญ เนี่ย เขา คุณกำลังจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินจริงๆด้วยแหละ เงินที่เข้ามาเนี่ย เหมือนว่ากำลังจะเข้ามามันเป็นเงินก้อนเนาะ กำลังจะเข้ามาอย่างช้าๆ ไม่แบบไม่ได้รีบเร่ง เหมือนคุณวางแผนเอาไว้ว่า ต่อไปเนี้ย คุณจะมีการเก็บเงิน มีการใช้เงินอย่างไร หรือไม่ก็คนที่เราบอกเนี่ย คนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ พรหมลิขิตที่คุณกำลังจะได้พบเจอเนี่ย คนนี้กำลังจะเข้ามาอย่างช้าๆ คนนี้เขาจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การธนาคารอะไรประมาณนั้นน่ะ เราวางไพ่ <coughs> ขอโทษนะคะ ไม่รู้ว่าเราวางไพ่เอียงหรือว่ากล้องมันเอียงนะ <laughs> มา ตั้งสมาธิกันใหม่ เปิดอีกสองใบนะ คนเกิดวันพุธ ข่าวดีและ เรื่องดีใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ข่าวดีใดเอ่ยดูสิ ดีมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอะ สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยที่คุณกำลังจะได้ประสบพบเจองานเงิน ความรักอุปสรรคกำลังจะถูกแก้ไขเนาะ นวัตกรรมใหม่ๆที่คุณกำลังจะแบบริเริ่มคิดได้ ได้แบบเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทั้งเรื่องของงาน ทั้งเรื่องของ <coughs> ทั้งเรื่องของความเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักด้วยเนาะ มาดูกันต่อ ข่าวดีใด เรื่องดีใดที่คุณกำลังจะได้รับ อืม อะไรเอ่ย Queen of Wands Queen of Wands เป็นลักษณะของ หญิงแกร่ง คนที่ทำงานเก่ง เป็นลักษณะของคนธาตุไฟแล้วนะ เมษสิงห์ธนู เป็นลักษณะของการเนี่ยเริ่มต้นการทำงาน หรือคุณเนี่ยได้เริ่มต้นแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จ มากขึ้นในเรื่องของงาน งานคุณจะมั่นคงขึ้น คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่แบบ อ่า เขาเรียกว่า มีความพยายาม มีความ ชัดเจนในเรื่องของงานเนาะ ดูกันต่อสิ อีกใบหนึ่ง อืม Nine of Swords Nine of Swords Nine of Swords เขาเป็นคนที่ เอ่อ มุทะลุดุดัน วู่วาม ใช้อารมณ์ ให้ระวังช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ เรื่องดีๆมันกำลังจะเข้ามา อย่าให้อารมณ์เสียของคุณมาทำลายล้างสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับเนาะ งานคุณจะกำลังจะก้าวหน้า กำลังจะพัฒนาขึ้น กำลังจะคิดริเริ่มงานใหม่ๆได้ ใครที่ทำงานประจำกำลังจะมีโอกาสได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ การเงินของคุณกำลังจะค่อยๆเข้ามา และมันจะมั่นคงขึ้นเป็น King เป็น King of Pentacles เลย คือความมั่นคงเป็นแบบระดับมหาเศรษฐีเลยนะ คุณกำลังจะได้รับแต่สิ่งดีๆ อย่าวู่วาม อย่าใช้อารมณ์ คิดทำอะไรตริตรองให้ดีๆ อืม ใช้วาจาให้เป็นเสน่ห์ ใช้ความตั้งใจความมุ่งมั่นของคุณในการแก้ไขปัญหาเนาะ เรามีหนึ่งดาบมาแล้ว ปัญหาของคุณจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวคุณน่ะ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งคุณจะคิดได้หาทางเจอและรู้ว่าควรจะทำยังไงกับปัญหาที่ประสบพบเจออยู่นี้เนาะ ปัญหาต่างๆมันจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่ามันมีไพ่ดีๆเนี่ย ไพ่ Major Arcana ทั้งเป็น ราชินี คือเป็น The Empress ทั้งมี Wheel of Fortune คือกงล้อของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณน่ะมันกำลังจะพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ งานดีเงินดี สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เราขอให้คุณรับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ โอเคนะคะ คนวันพุธข่าวดีที่คุณจะได้รับเนี่ย งานเงิน ความรักสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เรา ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้ ใครที่เข้ามาชมใหม่ เพิ่งเห็นคลิปเราเป็นครั้งแรกเรารบกวนช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้หน่อยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์เราเห็นและเราก็ตอบกลับทุกคอมเมนต์เราดีใจและเราขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆที่เข้ามา รับชมรับฟังและช่วยคอมเมนต์ติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ